อ่ะ เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลย ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Minecraft เอาชีวิตรอดอีกแล้วอ่ะแล้วก็มาต่อจาก part ที่แล้ว เราก็อยู่ในเหมืองตอนเนี้ย สบายสบายไป เอ๊ฟาร์มว่าชิลโคตรชิลบอกตรง ชิลกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว นี่ เมื่อกี้เราก็ไปเจอลาวาใช่ไหมเดี๋ยวขอขึ้นกลับบ้านก่อนดีกว่าตอนเนี้ย ตอนนี้เราต้องกลับบ้านก่อน ไปเอาพวกไม้จิ้มฟันมาทำ อะไรนะ torch เดี๋ยว จะเดี๋ยวเลยหนาหรออ่ะ ขอ กลับบ้านแป๊บเดี๋ยว <laughs> จริงๆเลยคำว่าเดี๋ยวเนี่ยอ่ะโอเค ขอต่อไปที่ไปบ้านก่อนเดี๋ยวเราลงไปใหม่ไปตักลาวามาดีกว่าไหมมาทำเครื่องทำหินเครื่องทำหินน่ะ โอเคทำเครื่องทำหินดีกว่า เดี๋ยว ต่อทำไมวะเนี่ย อ่ะ ตอนนี้เราก็เก็บก่อนเก็บของไว้แล้วก็ ไม้จิ้มฟันทำ ทอดนะครับ อันนี้ทำอะไรได้วะ สักนี่สัก20ไปเลยเรารวยบอกตรงเรารวยมาก ลูกธนูเก็บ โอเคทอสเดี๋ยวเอาทอสไปใส่ ใส่อะไรวะเนี่ยใส่ช่อง2งงอะไรช่อง2โอเค อ่ะตอนนี้ก็มืดแล้วเรามานอนกันดีกว่าเดี๋ยวเราลงไปใหม่ลงไปเอาลาวาเอ้ยลืมคราฟไปดิเลยลืมคราฟถังด้วย ลืมคราฟถัง ก็ถังไปถังอยู่ไหน เดี๋ยวเหล็กโอเคเหล็กทำถังแป๊บเดิมโอเค ใส่เข้าไป รู้สึกเราจะใส่ไปเมื่อกี้ใส่ไปเถอะ เฮ้ยเราได้ขวดเปล่ามาฟรีด้วยเฮ้ยโคตรเจ๋ง <laughs> ขวดเปล่าฟรีได้มันเจ๋งตรงไหนวะเนี่ยอ่ะช่างมันเถอะ แล้วก็มาให้อาหารสัตว์ เราตามชีวิตประจำวันเดี๋ยวเราลงไปฟาร์มต่อ แค่เราตรงนี้เกิดแล้วโอเค ลากยาว รู้สึกว่าผมจะลืมอะไรสักอย่าง ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะเนาะ ช่างมันเถอะเด้อ ช่างมันเถอะช่างมันเถอะเอ้ยเดี๋ยวเราไปเดี๋ยว ปลูกยากจังวะมันน่าจะมีแบบกดทีเดียวปลูกได้ทุกบล็อกอะไรอย่างงี้ <laughs> ก็สะดวกก็จะสะดวกเกินไปไหมแบบพี่ทำไมมึงขี้เกียจจังวะ <laughs> อยู่แล้วครับผมขี้เกียจครับผมบอกได้จริงๆตรงๆว่าผมขี้เกียจครับ เรามีข้าวนี่นะมากินข้าวแล้วเหรอโอ้โหบัว ผสมพันธุ์กันเองแล้ว อุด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 มา นี่ แกเดี๋ยวยังไม่เก็บนี่ ดูดิคืออะไร อ๋อ อะไรอ่ะบิสลูปบิสลูปหรือบิส บิสลูปบิสลูปคืออะไรวะ you know บิสลูปคืออะไรผมไม่รู้จัก ใครก็ได้บล็อกผมเท่ <laughs> มันคืออะไรวะโอเคแล้วก็ว่าปลูก มันฝรั่งดอง <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเนี่ยเด ทางเปิดเดี๋ยวอยู่นี่ เมื่อกี้ลืมว่าทางเปิดอยู่ไหน <laughs> ทำเองลืมเองด้วยโหโคตรโหด อ่ะ ตอนนี้เราก็ไม่มีไม้อ่ะของไปเก็บก่อน ทำขนมปังกินดีกว่าไหม เราจะได้ไม่ต้องฆ่าสัตว์นะยังไม่อยากฆ่าสัตว์ตัดชีวิตอ่ะคือเราเป็นคนดีอ่ะ คนดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไว้สักครึ่งหนึ่งแล้วกันเนี่ยสักเยอะๆเลย โอเคแล้วก็ โอเค ไปเราพร้อมสำหรับการลงไปเอาลาวาแล้ว ขอกินแป๊บหนึ่ง ฝรั่งเลยขนมปังกินขนมปังซะด้วย ทางไหนดีวะเนี่ยอ๋อนี่ เฮ้ยนี่อ๋อนี่ทางที่เราขึ้นมาคือตรงนี้ อ๋อตรงนู้นขึ้นได้อ้าวขึ้นได้ทำไมไม่ขึ้นวะเนี่ย ไม่เป็นไรช่างมัน ช่างมันเป็นไร ช่างมันเป็นไร ไปทางนี้โอเค เดี๋ยวตกอะไรอ๋อ นึกว่าตกแบบตกหน้าผาอะไรอย่างงี้ไม่ใช่ ยังไงต่อเดี๋ยว ลาวาอยู่ตรงนี้ใช่ไหม น่ากลัวคือแบบผมกลัวลาวามากอะ คือแบบกลัวตาย หลายซ้ำหลายซ้อน กลัวตายมาก นี่ แล้วแบบพอตายทีมันเก็บของลงไปเก็บของไม่ได้ด้วย นี่ ลาวาน้ำดูด เดี๋ยวนะน้ำดูดคืออะไรวะ เอาช่างมันอ่ะโอเคตอนนี้เราก็ได้ที่ เราจะทำที่ทำหินกันเราเก็บลาวาแล้วทำที่ทำหินเลยนะอุ้ย น่าสะดุ้งอีกแล้วโอ้ชอบยิงทีเผลอหยุด ชอบบาทีเผลอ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 เหรอฮะฮะ ฮะ โหรู้สึกว่าวันนี้สะดุ้งบ่อยเอ้ยสะดุ้งบ่อยมากเลยเพราะว่าเนี่ย ทำ part ต่อกันเลย2 part โอ้สะดุ้ง2รอบ3รอบแล้วเนี่ยช่างมันอ่ะเราก็อย่าไปหวั่นไหวกับอีแค่กระดูกตัวนึง ไม่หวั่นไหวอะไรล่ะเกือบตายเมื่อกี้ แบบตกใจสะดุ้งแบบฮึบอะไรวะ โอเคเดี๋ยวฟาร์มแป๊บ มันอยู่สูงมากเลยมันไปอยู่ทำไมสูงจังวะ เอ้เนี่ยเราต้องมาฟาร์มเนี่ยตีลงทีละอันทีละอันอีก เฮ้ยมันเสียเวลาไหมเนี่ยฮะ มันเสียเวลาไหม มันเสียเวลาไหม โอเคแล้วก็ขอขึ้นไปทำที่ทำหินดีกว่า ดู เราทำเป็นตั้งนานแล้วแหละแต่ก็ทำอีกทีแล้วกันไม่เป็นไร อาจจะน่าเบื่อเลยนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำแบบ ต่อจากเดิมอ่ะคือ ก็อยากทำต่อจากเดิมนะคือพระคือมันหายอ่ะทำไงได้เนาะ เราก็ต้องทำใหม่ พี่เฟรมมึงหายรอบที่3แล้วนะ <laughs> อะไรจะแบบ พี่มึงจะไม่ได้เรื่องอะไรขนาดนั้นโอเคแล้วก็ นี่ทำถังอีก2ถังเนาะ ถังเดียวพอละเราประหยัดเราไปทำหลังบ้านจบใกล้ๆน้ำดี เขาจะบักใกล้เอาถังใส่ทำไมอ๋อ มันจะลงปุ่ม อ่ะปึ๊บจึ๊บปึ๊บจึ๊บปั๊บปั๊บมั่ว โอเคกินแป๊บ แต่ว่าหลังบ้านเรามัน สวยอะผมชอบมากอะตรงเนี้ย เราไปทำตรงนี้แล้วกัน นี่ โอเคน่าจะโอเคแล้วมั้ง นี่ได้ละ ต่อไปแล้วก็เอาตีหินก่อน ตีหิน you know ตีหิน โอเคต่อไป โอ้โหเอาหินเก็บเฉยเลยอุตส่าห์ฟาร์มตั้งเยอะเก็บอ่ะช่างมันเถอะเราเก็บไปละ นี่เราฟาร์มใหม่ได้ โอเคพอละต่อไปก็วางถังลาวาตรง นี้ตรงนี้แบบเป็นหินหน่อยก็ได้ ทำมาก็1 2 3 4แล้วก็ขุดตรงนี้ ใช่แล้วขุดตรงนี้แล้วก็ใส่ เอาหินหมด โอ้โหหินหมดโคตรไวโคตรจะไวโอเค ได้ละเอาผิด มันผิดหน่อยนึงครับผิดหน่อยนึง เอ๊ะเฟรมมึงเคยทำมาแล้วมึงยังผิดอีกเหรอ โอเค นี่เรามีน้ำไม่จำกัด เนี่ยใช่ตรงนี้แล้วก็ เอาลงมาตรงนี้ นี่เฮ้ย นี่เป็นไงนี่เรื่อยๆอ่ะทำให้หลังบ้านอะดีละ จะได้แบบสวยๆหน่อย หน้าบ้านไม่ดี วันนี้เราก็จะมาทำ ต่อเติมบ้านดีไหมเป็นชั้นที่2คือเนี่ย ดูดิเราทำแบบนี้ได้อะเราก็ต้องทำเป็นบันไดขึ้นตรงนี้โอเค บันไดขึ้นไว้บันไดขึ้น เราจะมาต่อเติมบ้านกันดีกว่าเอ้ยอยากจะต่อเติมมานานละ เราฟาร์มไม้มาเยอะใช่ไหมนี่ฟาร์มไม้ โอเค แล้วก็เรียงกันเรียงกันเรียงกัน เรียงกัน บันไดแค่นี้ก็น่าจะพอมั้งนะ เดี๋ยวขอเก็บถังก่อนถังไม่ใช้ละ ถังไร้ประโยชน์ละนี่ <laughs> ถังก็ไร้ประโยชน์ได้เลย โอเค ตึ๊บ ทำไงต่อวะ เหมือนจะลืมเหมือนจะลืมเหมือนจะลืม โอเคโอเค เอาผิดอันผิดอัน เอาตีชาติไหนจะแตกแล้วครับพี่ เอา เราต้องทำไงวะ อ๋อโอเค เอาอีกแล้วเหรอ <laughs> ไม่บันไดกลับหัวไป จะกลับหัวอะไรขนาดนั้น กลับหัวแก เราว่า จบ โอเค ขึ้นไม่ได้ อ่ะเราก็จะทำสองข้างนะทำสองข้างดีนะ นี่แล้วก็ แน่ทำสองข้างดีกว่า ข้างเดียวแบบมันไม่โออ่ะมันแบบใช้ไม่ได้อ่ะใช้ไม่ได้จริง ก็ขอประหยัดของหน่อยนึงนะเพราะว่า โอ้โหอีกแหละ <laughs> อ่ะทางดีๆขึ้นก็ไม่ขึ้นอ่ะเอาไป เอา เดี๋ยวหัวร้อนกับเรื่องแบบนี้ <laughs> แย่แย่แย่ไม่ดีอย่าทำตามนะหัวร้อนกับเรื่องแบบนี้ <laughs> โอเคแล้วก็ทำชั้น2ได้ละ แล้วก็มาล้อม จะทำเป็นรั้วหรือว่าจะทำเป็น ชั้นอีกชั้นดีไหมหรือว่าจะทำเป็นแบบหลังคาไปเลย เดี๋ยวคิดก่อน อันนี้เราทำเป็นรั้วไปก่อนเนาะเรายังไม่ต้องรีบเราค่อยต่อเติมแบบเรื่อยๆ เราไม่รีบอยู่แล้วเอ้ย เราทำเป็นที่นั่งกินข้าวตอนกลางคืนดีกว่า นี่ เอา เพลินไปหน่อยเพลินไปหน่อย เฮ้ยทำไมเพลินขนาดนี้อ่ะต่อโอเคต่อเข้าไป ต่อเข้าไปต่อเข้าไปนี่นี่นี่ นี่เด้ต่อ ก็ข้างบนนี้เราจะทำเป็น จริงๆผมจะทำเป็นแบบเป็นบ้านอะบ้านเป็นหลังแหละแล้วก็มีหลังคาข้างบนตรงนี้ก็เป็นห้องใต้หลังคาอะไรเงี้ยแต่เอาไว้แค่นี้ก่อนเรา ยังไม่มีจินตนาการขนาดนั้น <laughs> อ่ะ ตอนนี้พวกเฟอร์นิเจอร์ที่ทำยังไงวะเดี๋ยว เฟอร์นิเจอร์ทำไงวะเนี่ยช่างมัน เอาไว้ก่อน เราก็ เฮ้ยเช้าแล้วนี่หว่าโอ้โหแครอทเราโตแล้ว เราโตแล้วแครอทเราโตแล้ว นี่ น้องหมูหิวยังจ้าน้องหมูอุดอุดน้องหมูอุดอุดหิวยังยังไม่ให้หรอก <laughs> ยังไม่ให้หรอกเราจะไลฟ์ บ๊ายบายเดี๋ยวเอาอาหารให้วัวดีกว่าเนาะเพราะว่าวัวมันต้องจำเป็นต้องแบบ เฮ้ย จำเป็นต้องใช้จำเป็นต้องใช้ จะว่าไปวัวมันสามารถรีดนมได้ใช่ไหม มันจะรู้มันจะใช่มั้ง แต่เราต้องลองสักหน่อย ธนูมาจากไหนวะเนี่ยธนูด้วย โอเค นี่ปลูกส่วนที่เหลือไป ชดใช้ เพราะว่าไม่พอแล้วเอาไว้ให้หมูกินดีกว่า หมูเดี๋ยวหมูเราไม่มีอาหารกิน ใช่ไหม ถามใครวะ มา นี่ ผสมพันธุ์กันอีกแล้ว แกะเราเยอะมากเอาให้ หมูดีกว่า หมู อุดอุดไม่รู้ว่าเป็นหมูตัวผู้ตัวเมียนะแต่มันผสมพันธุ์กันได้หมดแหละเกมนี้มันโหดจริงโหดจริงอะไรจริง เรื่องปิ้งย่าง เอ๊ะไปไหนดีวะทำอะไรต่อดี เดี๋ยวว่าเดินทางไปทางนี้ดูก่อนนะเผื่อเจออะไรดีๆเฮ้ยหมูไว้ฆ่าก่อนฆ่าก่อน เอ้ยฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน <laughs> คือแบบกดแค้นอะไรหมูจ้ะ หมูบอกกดแค้นอะไรกูเนี่ยกูไม่ได้เกี่ยวอะไรเลย นี่ตีสองทีตาย ตรงนี้มันก็เป็นทะเลทรายนะครับคือทะเลทรายแห้งแล้ง ไม่ค่อยจะมีอะไรเท่าไหร่แต่เราก็จะเดินไปสำรวจดูว่าแถวบ้านเรามีอะไรเด็ดๆไหม จะไม่มีอะไรให้หน่อยล่ะ <laughs> ขอสักนิดเถอะเฮ้ยโอ้โหไก่เพียบเลยแถวนี้ เรามีหญ้าพอดีล่อไก่ไป โอ้โหดูหมูดิ นี่ครับเราจะมาล่าเนื้อ <laughs> เราจะไปฆ่าในกรงโอ้โหเดี๋ยวมันจะแก๊งหมูอะ นี่เอา เดี๋ยว หมูกระตุกหมูกระตุกนี่ อะไร สงสัยใช่ไหมว่าข้าไปทำอะไรข้ามาฆ่าพวกเอง นี่แล้วก็มีเนื้อหมูกินแบบบุฟเฟ่บุฟเฟ่ไม่จำกัด นี่ หมูมันน่าจะได้อะไรเยอะกว่านี้เนาะเพราะว่า มันจะเป็นต้องฆ่าเฮ้ยเดี๋ยว โอ้โห นี่มัน หมูโคตรเยอะแถวเนี้ยคือแบบ ถ้ามันแต่ทางนี้ใครเลี้ยงวะใครแบบใครเลี้ยงปะเนี่ย <laughs> ฮะใครเลี้ยงปะเนี่ยอย่าเพิ่งมาทำอะไรผมเลยนะผมกลัว เหมือนแบบดูดิอยากจะมีคนมาเลี้ยงมันไว้ช่างมันเถอะดูดิโอ้โหตรงนู้นก็มีเดี๋ยว มันจะเยอะเกินไปนะหมูโอ้โห โอ้โหฆ่าให้หมดไปเลยเราจะได้มีอาหารกินเรื่อยๆแน่ไม่ต้องมาสงสัยหรอกเพื่อนตายเมื่อกี้ โอ้วิ่งโคตรไวตัวนี้เฮ้ยตัวนี้มันต้องเนื้อเยอะไปมันฟิต ได้อันเดียว ได้แค่เดียวเองเหรอฮะ เฮ้ยหมูปีนต้นไม้ <laughs> เดี๋ยว กูจำทางกลับไม่ได้อ่ะอยู่ไหนวะเนี่ยทางกลับกู เฮ้ย อ่ะต้องขออภัยกับคำหยาบนะครับก็ ผมก็พูดได้เรื่อยๆนะเพราะว่าจะพยายามไม่พูดคำหยาบครับปกติพูดเยอะกว่านี้นะเว้ย เราก็อยาก เฮ้ยเดี๋ยวฟักทอง เฮ้ยเรามีฟักทองว่ะคุณดูหน้าผีซะด้วย โอ้ว่ะเอาว่ะฟักทองฟักทอง ทำไมหน้าฟักทองทำไมต้องเป็นหน้าผีด้วยเดี๋ยว โอเค ฟักทองสองต้นเนี่ย โอเค เรามาจากทางไหนวะเนี่ย เหมือนจะลืมโอ้โหอาหารหมดอาหารหมด อาหารหมดโอ้โหอาหารหมดเดี๋ยวทิ้งได้ไงช่างมันเถอะอ่ะแล้วก็ไปเรื่อยๆของเรา นี่ บ้านเราอยู่ไหนวะเนี่ย เหมือนจะลืมว่าบ้านตัวเองอยู่ไหน เน่เน่ นี่ เฮ้ยอะไรอ่ะอ๋อนึกว่ามีอะไร ดูสภาพใต้บ้านเราครับ <laughs> สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นดูดิ <laughs> อ่ะก็คอมมันกากครับ แพทนี้มันโหลดไม่ทันอ่ะคือมันโหลดไม่ทันจริงๆเหมืองสามารถไปทางนี้ได้เดี๋ยว <laughs> นี่คือการแฮ็กแบบโดยสมบูรณ์ <laughs> เราใช้ประโยชน์จากการแบบโหลดไม่ทันดูดิ นี่เราดูได้นะว่าข้างใต้เรามีอะไร อ๋อเราไปทางนี้ได้เอ้า โอ้ไม่น่าเลย เราน่าจะมาไวกว่านี้ <laughs> บอกพี่เฟรมมึงจะโกงเกินไปละ <laughs> แม่งโคตรขี้โกงเลย <laughs> โอเคแล้วก็หมูใส่โอเคต้มไปเรื่อย ว่าเอาเหล็กมาต้มไหมดีกว่า เผื่อได้ใช้เผื่อได้ใช้ เนี่ยมันคงไม่หมดหรอกโอเคตอนนี้แล้วก็เอาเนื้อหมูมาย่างใช่ไหมเสร็จแล้วก็เฮ้ยฟักทองทำอะไรได้วะ เฮ้ยฟักทองโอ้ปลูกได้ มันปลูกได้ ผมว่าฟักทองเราควรมาปลูกอยู่แถวข้างบ้านอย่างนี้ดีกว่าว่ามันน่าจะโอกว่า เดี๋ยวนะ เห็นเว็บเคยบอกว่าฟักทองมันจะโตด้วยแสงอาทิตย์ใช่ไหม นี่ <laughs> ผมจะรู้ว่าเราทำอะไร นี่ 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 เก็บ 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 โอเค แล้วก็จะปลูกฟักทองตรงนี้ใช่ปะฟักทองตรงนี้ แล้วก็ เอาอันนี้แล้วก็ขนแกะสีดำ ผมจะวางคล้ายๆบ้าน NPC อ่ะ ผมชอบนะ บ้าน NPC มันสวยดี โอเค ต่อไปก็เอาขนแกะสีดำวาง วางยากหน่อย วางยากหน่อย <laughs> วางยากจังวะ เอาไม่ใช่ มันวางยากขนาดนี้ โอ้ จบ จบ อ่ะ จบละ โอเค <laughs> ต้องต่อบล็อกทำเอาเนาะ โอ้โห แบบพี่เฟรมมันจะกากเกินไปละ โอเค แล้วก็ เคียวของเรามันหายไปไหนวะ เหมือนจะอยู่ข้างในนี้นะ ใช่ปะ ในกล่องไหม โอ้โห มันชอบปักให้เองอะ คือข้างขวามันแบบ มันจะควบคุมไม่ได้นะ คือ แต่ถ้าเรากดคลิกขวาปุ๊บมันก็ปักให้เองเลย นี่ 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 เฮ้ย เดี๋ยว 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 จะว่าไปเรายังไม่มีน้ำเนี่ยว่ะ โอ้ย ชงโง่อีกแล้วนะเฟรม ชงโง่อีกแล้วนะพี่เฟรม ไม่เป็นไร เราเรื่อยๆ เราเรื่อยๆ เราไม่รีบ ไม่รีบแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราตักน้ำแป๊บ ตักน้ำแป๊บ อ่ะ ก็เราจะมาปลูกฟักทองนะครับ เราจะมาเป็นเกษตรกรทำฟักทองขายละ โอเค นี่ กิ๊บใส่เข้าไป ใส่เข้าไป จะลองอะไรวะเนี่ย 8 อัน 8 อันเลย 8 อันเลย 8 อันเลย โอเค ต่อมาแล้วก็ทำตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ น้ำมันน่าจะไปถึงอยู่นะ นี่ ใช่ไหม น่าจะถึงอะ เพราะว่าขนาดบล็อกตรงนู้นยังไปถึงเลย เป็นไง ได้ถึงจริงด้วย นี่ แล้วก็ปักทอสอีก ปักทอสอีก ไม่ใช่ ปักทอสดิ ปักทอส ให้เพื่อมันมีแสงไฟ ให้แสงไฟมันแยงตา <laughs> โอเค แค่นี้ก่อน นี่ โอเคครับ สำหรับ part นี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อน แล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้า part หน้าเราก็จะมาทำอะไรอีก ไว้ลุ้นกัน สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สำหรับ part นี้ bye bye